ชี่ ชี่เอาขนมใช่ไหม ชี่ร้องไห้ก่อน บีบน้ำตาก่อนแล้วปีจะให้ขนม บีบน้ำตาร้องไห้ดิ เออ บีบน้ำตา เออ บีบน้ำตาก่อน เออ เหมือนที่น้องชอบแสดงอะ เออ บีบน้ำตา โอเค บีบร้องไห้เลย ให้น้ำตาไหลก่อนเดี๋ยวปีเอาขนมให้ ร้องไห้เด้ บีบน้ำตาก่อน บีบน้ำตาเลย เออ บีบน้ำตาดิ เออ บีบ บีบน้ำตาอีก เออ บีบอีก ใกล้ละ เร็ว น้ำตาคอเบ้าแล้ว เร็วเร็ว เร็วเร็วได้รางวัลออสการ์แล้ว เช
สภาพศพนอนหงายมีผ้าห่มคลุมร่างไว้ จากการชันสูตรเบื้องต้นน่าจะ
บีบน้ำตาก่อนเดี๋ยวปี้เอาให้เร็วๆ น้ำตาคอเบ้าแล้วบีบน้ำตาก่อนเร็วๆ บีบ เออ บีบเลย เออ บีบ บีบอีกเร็ว เร็วๆ จะออกแล้วน้ำตา
ห้องอยู่เรียบร้อย
บีบน้ำตาก่อนเร็ว เออ บีบอีก
เบื้องต้นอย่างที่บอกว่า
น้ำตาคอเบ้าแล้วบีบดิ
ประตูห้องพักถูกล็อกจากด้านนอกแต่ที่รู้ว่ามีคนตายเพราะว่าเพื่อนข้างห้อง
เออ บีบอีก เออ บีบอีก เออ บีบอีก บีบอีก บีบน้ำตาก่อน เออ บีบอีก
เป็นสิบตัวก็เลยมองลอดบานเกล็ดเข้าไป
บีบน้ำตาก่อน
คนตายนอนอยู่อะค่ะเลยรีบแจ้งเจ้าของหอและตำรวจเข้าตรวจสอบนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ใช้คีมเหล็กตัดแม่กุญแจเข้าไปแล้วก็กั้นพื้นที่รอ
โอ้โห น่าสงสารจัง
ผู้หญิงคนนี้
น่าสงสารจัง
เธออยู่